รีวิวลบรอยสักคิ้วที่ Dr.TATTOF ค่ะ วันนี้เจนแวะมาที่สาขาปิ่นเกล้านะคะ มาถึงก็ได้คิวรวดเร็วมาก แปะยาชาแล้วก็รอได้เลยค่ะ
คิ้วสวยปะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้แปะยาชาทิ้งไว้แล้วก็มาเจอกันอีกทีตอนเลเซอร์นะคะ บ๊ายบาย
โปรแกรมที่เจนทำคือ PicoWay เทคโนโลยีระดับ Picosecond เขาจะทำให้รอยสักและเม็ดสีแตกละเอียดเป็นอนุภาคเล็กๆ
ขนคิ้วไม่ร่วงไม่หงอก ทำลายเฉพาะเม็ดสีไม่ทำร้ายผิวด้วยค่ะ
เครื่องเลเซอร์รุ่นเดิมๆไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะ ปลอดภัยแล้วก็เจ็บน้อยกว่านี่คือข้อดีเลยค่ะ สามารถลบรอยสักได้ทุกขนาดทุกแบบทุกสีไม่มีรอยแผลเป็น นี่คือหลังทำทันทีค่ะทุกคนคือเขาจางหายไปเยอะมากๆ หลังทำก็ทายาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผลลัพธ์หลังจากนี้จะเป็นยังไงก็รับยากลับบ้านแบบชิลๆได้เลยกำลังมองหาที่ลบรอยสักนะคะ
ใคร
ดีๆสักที่แวะมาที่ Dr.TATTOF นะทักไปปรึกษาได้เลยค่ะ